สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand from Home กับเอิ้น Panraphee วันนี้ยังขอจัดรายการจากที่บ้านนะคะ ทีมงานเราก็ work from home กันค่ะ ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด-19 นี้นะคะ นอกจากที่เราจะต้องรักษาสุขภาพกายแล้ว เราก็ต้องรักษาสุขภาพใจด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนกำลังเป็นปัญหาอยู่ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวค่ะ แล้วเราจะทำยังไง จะมีวิธีสังเกตยังไง แก้ไขยังไง จะมีทางออกไหม วันนี้เอิ้นพาทุกคนไปคุยกับจิตแพทย์ค่ะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้อำนวยการศูนย์จิตรักษ์กรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ซึ่งหลายคนคุ้นเคยกันดีในฐานะอดีตนางสาวไทยปี 2542 และอดีตผู้ประกาศข่าวที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ ตามเอิ้นไปพบกับคุณหมอเบิร์ทกันเลยค่ะ เรามาคุยกับคุณหมอเบิร์ทแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ค่ะ และการพูดคุยของเราก็เป็นแบบ Social Distancing นะคะ เอิ้นก็สัมภาษณ์จากที่บ้านค่ะ ผ่านทางเครื่องมือออนไลน์ในยุคดิจิทัลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอเบิร์ท
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเอิญแล้วก็ทุกท่านที่ชมอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอิ้นก็ขออนุญาตสัมภาษณ์จากที่บ้านนะคะ ก็ Social Distancing กันด้วย ตอนนี้เอิ้นก็กักตัวอยู่บ้านเพื่อชาตินะคะ แล้วก็เพื่อคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนของพี่เบิร์ตตอนนี้ก็ยังต้องมาทำงานโรงพยาบาลเป็นปกตินะคะ แต่ว่าอย่างที่น้องเอิญเห็นที่เนี่ยก็คือจะเป็นห้องที่เราใช้ในการที่ให้บริการทางออนไลน์ ก็คือเป็นรักษาพยาบาลทางไกลนะคะ จะเป็นอีกรูปแบบการรักษาที่เราปรับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะ
โหเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาคุยเรื่องนี้กันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอถามคุณหมอเบิร์ทหน่อยค่ะว่าจากสถานการณ์โควิด-19 อย่างตอนนี้เนี่ยนะคะ มันส่งผลยังไงกับสุขภาพจิตของคนไทยบ้างคะ
คือถ้าเราเห็นตามข่าวต่างๆเนี่ยนะคะ ทั้งสื่อทีวีสิ่งพิมพ์หรือว่าสื่อออนไลน์ก็ตามเนี่ยจะเห็นเลยว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยความเครียดของคนจะค่อนข้างแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท้องถนนเนี่ยเงียบกริบเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลอยู่บ้านนะคะ เพราะว่ากลัวการติดเชื้อด้วย แล้วที่สำคัญคือเมื่อเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อใหม่เรายังไม่รู้จักว่าสถานที่แบบไหนถึงจะถือได้ว่าเป็นสถานที่เสี่ยง หรือการสัมผัสกับใครในกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือทุกคนก็เก็บตัวเองอยู่กับบ้านป้องกันไว้ก่อนนะคะ แต่สักประมาณอาทิตย์ที่แล้วจนถึงอาทิตย์นี้เนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือคนไม่กลัวการติดเชื้อเท่าไหร่และอย่างเราเห็นในข่าวนี่นะคะ คือพอมีการบริจาคสิ่งของเนี่ยโอ้โห คนก็แห่กันมาเต็มไปหมดเลยสะท้อนให้เห็นสิ่งสำคัญคือ คนเริ่มกังวลเรื่องปากท้องและ
ค่ะ
ทำมาหากินไม่ได้ข้าวสารที่อาจจะมีสต็อกมา2สัปดาห์3สัปดาห์เริ่มจะไม่พอแล้ว
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็นความเครียดอีกแบบนึงค่ะแล้วก็ยังเป็นความกลัวอยู่กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน
อืม ค่ะ
กลัวว่าจะไม่สามารถกลับไปเผชิญชีวิตหรือดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นความเครียดที่มากมายมหาศาลเลยนะคะในช่วงนี้ที่สังเกตได้ค่ะ
อืม ถ้างั้นก็คือก็จะเกิดความเครียดใช่ไหมคะคุณหมอแล้วความเครียดเนี่ยก็คือสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากเหตุการณ์โควิดไม่ว่าจะเป็นการกักตัวก็ทำให้คนเกิดความเครียดขึ้นได้แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจหลังจากนี้ต่อไป
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยคิดว่าการที่คนเรากลัวการติดเชื้อเนี่ยมันชักจะเป็นเรื่องที่เราปรับตัวได้แล้วคนเริ่มคุ้นเคยกับพฤติกรรมใหม่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่ามันคงเป็นวัฒนธรรมที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตลอดไปและที่คนจะระมัดระวังดูแลตัวเองให้ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
อืม
ได้มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าในแง่ของความเครียดจากการที่ยังคาดเดาไม่ได้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราจะกลับมาค้าขายได้เหมือนเดิมไหมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ยังไม่มีคำตอบ
อืม
ก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความกังวลอย่างมากโดยเฉพาะนะคะถ้าคนที่เขาอาจจะเจ็บป่วยทางด้านสุขภาพจิตอยู่เก่าแล้วเช่นเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
อาจจะมีการใช้แอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดนะคะหรือแม้แต่วิตกกังวลโรคย้ำคิดย้ำทำคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอาการกำเริบหนักเลยในช่วงนี้สิ่งที่พี่เบิร์ตเจอบ่อยเนี่ยคนไข้ก็อาการแรกๆเลยนะคะที่จะเป็นกันบ่อยมากก็คือนอนไม่หลับ
อืม อา
นะคะ
ค่ะ
การกินการนอนเนี่ยผิดปกติไปหมดบางคนก็กินอาหารไม่ลงมีบางคนน้ำหนักลดเป็น10กิโลกรัมเลยนะคะในช่วงที่3สัปดาห์4สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ถือว่า
อืม อืม
เป็นอันตรายได้แล้วก็หลายคนก็จะตรงกันข้ามก็คือกลายเป็นเจริญอาหารผิดปกติ
ค่ะ อ้าว <chuckles>
มีคนไข้ที่เขาบอกว่า คล้ายๆว่าเพราะทุกอย่างมันเครียดและควบคุมไม่ได้ไปหมดความสุขเดียวที่หลงเหลืออยู่คือการกิน
อืม โอ
<laughs> และนี่อาจจะกลายเป็นสัญญาณของภาวะซึมเศร้าก็ได้นะคะลูกหลานก็กลายเป็นการปะทะกันขึ้นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้พวกเราตระหนักค่ะว่าอันนี้มันเป็นภาวะเครียด
้ อ
อาจจะมีภาวะซึมเศร้าอารมณ์ที่ผิดปกตินะคะแล้วก็จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะลุกลามใหญ่โตแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ
ื ม ค่ะ โอ้ ค่ะถ้างั้นอย่างเงี้ยคือถ้ามีอาการแบบนี้คือเริ่มจะทานมากผิดปกติแล้วเนี่ยเริ่มจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะพี่เบิร์ต
ใช่ค่ะทุกๆท่านสามารถสังเกตตัวเองง่ายๆนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเป็นคนอย่างไรสังคมเราเป็นยังไง
อืม
อารมณ์ของเราเป็นยังไงยกตัวอย่างนะคะเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนคุยเก่ง มีเพื่อนฝูงเยอะแยะไปที่ทำงานก็ทานข้าวร่วมกันมีเรื่องตลกก็พูดคุยหัวเราะเฮฮาสนุกสนานกันเดี๋ยวนี้เรากลายเป็นคนเก็บตัว
อืม
เรากลายเป็นหงุดหงิดง่ายเพื่อนโทรมาก็ไม่อยากจะรับ
โอ้
หรือมีโรคส่วนตัวสูงมากขึ้นหรือบางทีก็เข้าไปติดตามข่าวสารมากมายแล้วก็หงุดหงิด โกรธรัฐบาลไปโพสต์ด้วยถ้อยคำรุนแรงอะไรอันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่มันผิดปกติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมืเราเองต้องตระหนักว่าเอ้ยสงสัยเรากำลังจะเครียดแล้วเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือนะคะ
อืม อ ม อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยสังเกตได้เนี่ยมันเราเรียกว่าฟังก์ชันคือเหมือนศักยภาพในการดำเนินชีวิตการงานแก้ปัญหาให้เป็นไปตามปกติตอนนี้เราจะสังเกตได้เลยว่า อย่างคนที่ work from home เนี่ย
ค่ะ
จะบอกได้เลยว่าเริ่มสมาธิไม่ดี
อา
เริ่มการตัดสินใจผิดพลาด เรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายๆกลายเป็นเอ้ยทำไมเราทำไม่ได้คือเหมือนกับว่าศักยภาพมนุษย์เราเนี่ยพอภาวะอารมณ์มันแปรปรวนมันมีผลกระทบเรื่องของศักยภาพที่เป็นความสามารถการตัดสินใจความนึกคิดของเราที่เคยสมเหตุสมผลเนี่ยอาจจะไม่มีเหตุผลไป
อืม อืม อืม
เราสำรวจตัวเองแล้วเราลองสังเกตซิในครอบครัวเรามีคนสูงอายุมีเพื่อนบ้านมีสามีภรรยาพี่น้องลองสังเกตกันและกันเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้คุณยายชักจะมีเหวี่ยงวีนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเอ๊ะ
อืม อืม
สามีเราชักจะเริ่มเก็บตัวพูดน้อยดื่มเยอะขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะวัดที่ศักยภาพว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม
จากคนที่เคยมีเหตุมีผลกลายเป็นข่าวไปซะแล้วไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่รัฐทาง
ค่ะ
ตำรวจก็มีการปะทะกับคุณพยาบาลซึ่งเพิ่งลงเวร
อืม
อะไรแบบนี้มันเป็นภาพสะท้อนให้เห็นและให้เรามองมันอย่างเข้าใจมากขึ้นนะคะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติและทุกคนกำลังอยู่ในภาวะเครียดและเราสามารถพูดคุยกันได้พูดคุยกันแล้วให้ความช่วยเหลือกันค่ะ
อืม อืมก็ถ้าหากว่าสังเกตตัวเองแล้วว่าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปพฤติกรรมจากที่เคยเป็นแบบหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าศักยภาพต่างๆเนี่ยลดลงเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีอาการแล้วใช่ไหมคะทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราเริ่มคุยกับตุ๊กตาแล้วล่ะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
<chuckles> อันนี้เป็นอะไรไหมคะ <chuckles>
ตอนนี้ถ้าเราคุยกับตุ๊กตาไปเนี่ยนะคะคิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่นะพอไหวแต่ถ้าสักวันใดวันหนึ่งเราเริ่มได้ยินเสียงตุ๊กตามันคุยตอบมาเนี่ยอันนี้ก็โทรหาพี่เบิร์ดทันทีเลยนะคะ
โอ้ <laughs> โอเคค่ะ
คือตอนนี้เราเห็นพฤติกรรมที่แปลกๆมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าบางคนรู้สึกเขินที่จะไปบอกใครว่าเฮ้ยนอนไม่หลับมา2 สัปดาห์แล้ว
อืม
หรือไม่กล้าที่จะยอมรับว่าเนี่ยไม่รู้เป็นไรเมื่อวานนี้ทะเลาะกับภรรยาที่บ้านเพราะว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยอะไรเงี้ยคือเพราะคนไทยเนี่ยมีค่านิยมของการที่ไม่ยอมรับความรู้สึกที่ผิดปกติคือในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรามีความรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย
อืม
สังคมไทยมีการตัดสินว่าเอ้ยคุณไม่เก่งคุณไม่ดีคุณอ่อนแอโดยเฉพาะยิ่งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่เขาจะรู้สึกตำหนิตัวเองว่าเฮ้ยเขาต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
อืม
เขาอ่อนแอไม่ได้เขาล้มไม่ได้เขาเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีการรณรงค์ให้เข้าใจค่ะว่าสถานการณ์มันยากจริงๆเรื่องโควิดนี่มันเป็นเรื่องของระดับโลก
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เล็กๆธรรมดาเนี่ยเราได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นเราควรที่จะพูดคุยได้ขอความช่วยเหลือได้สิ่งที่จะผลักดันไปสู่ภาวะอันตรายนะคะมีอยู่2เหตุการณ์อันที่1เนี่ยคนคนนั้นรู้สึกว่า hopeless ไม่มีวันที่จะดีขึ้นอีกต่อไปแล้วมันหมดหวังมันหมดกำลังใจมันท้อแท้มันไม่มีทางออกทำนองนี้นะคะอันที่2คือถ้าเขารู้สึกว่า
อืม
helpless คือไม่มีใครช่วยได้อีกแล้วไม่ว่าจะเพื่อนฝูงพี่น้องไล่ไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านรัฐบาลคงไม่มีใครที่จะเข้ามาเข้าใจและช่วยเหลือเราถ้ามันเกิด
อืม อืม
hopeless helpless เนี่ยถือได้ว่าพี่น้องประชาชนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นอันตรายและเราที่ยังมีเรี่ยวมีแรงพอไหวอยู่เนี่ยต้องรีบที่จะให้ความช่วยเหลือเขาโดยด่วนเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้เนี่ยพอสมมุติว่าเราทราบแล้วว่าอาจจะมีคนที่เริ่มมีอาการผิดปกติหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะคะแต่ทีนี้บางคนก็ไม่กล้าที่จะไปพบคุณหมออันนี้เนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
มีทางอื่นที่จะช่วยได้ไหมหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเรากักตัวอยู่ที่บ้านค่ะเราอาจจะไม่สะดวกในการที่จะออกไปข้างนอกหรือว่าไปโรงพยาบาลมีทางไหนที่จะพอช่วยได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆในช่วงนี้เนี่ย ภาครัฐภาคเอกชนทุกหน่วยงานเลยนะคะเราก็พยายามที่จะพัฒนารูปแบบของการดูแลผู้ป่วย ซึ่งปัจจุบันนะคะน้องเอิญเราสามารถที่จะคุยกับผู้ป่วยแบบนี้ได้เลย
อืมค่ะ
และผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องพาตัวเองมาที่โรงพยาบาลนะคะคุณสามารถที่จะขอรับบริการให้ความช่วยเหลือทางออนไลน์ได้เลยนะคะเราเรียกว่า e-mental health ได้
ค่ะ e-mental health ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นการปรึกษาคุณหมอผ่านทางออนไลน์แบบที่เราคุยกันอยู่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะอาจจะดูเหมือนกับเวลาเราคุยกับเพื่อนนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอย่างของที่ศูนย์จิตรักษ์เนี่ยเราก็จะใช้ซอฟต์แวร์ที่มันมีความปลอดภัยก็จะใช้ WebEx คือเรื่องของ
ค่ะ
privacy หรือความเป็นส่วนตัวตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะต้องได้รับข้อมูลว่าจะเข้ารับบริการเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้เข้ารับบริการก็ต้องมีการตรวจสอบว่าทางห้องที่อยู่ตรงนู้นเป็นยังไงมีความเสี่ยงไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดไม่เหมือนการมาพบแพทย์แต่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะซึ่งมีการแพร่ระบาดแล้วก็ประชาชนเองก็ยังมีความต้องการความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยอันนี้คือเราพัฒนาให้เท่าที่ข้อจำกัดเรามีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อะค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมแต่เห็นอุปกรณ์เนี่ยที่อย่างตอนนี้คุณหมอเบิร์ทใช้อยู่เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ให้คำปรึกษากับคนไข้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆต้องเล่าให้น้องเอิญฟังด้วยว่าคืออุปกรณ์มันอาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเชื่อมต่อสัญญาณนะคะ เราจำเป็นต้องดูสภาพดี กันด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึง คือเวลาเราออนไลน์กันเนี่ย เราก็ต้องมีกระจกเช็คตัวเองนิดนึงนะคะ
นี่ ค่ะ
<laughs> แล้วก็เราเช็คหน้านิดนึงเช็คผมนิดนึงเราก็ต้องมีแบบว่า makeup ด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
คือคิดว่าตอนนี้มันก็ทำให้ทุกคนก็ต้องปรับตัว
ค่ะ ถ้าสมมติว่าคนไข้เข้าไปปรึกษาคุณหมอผ่านทาง e-mental health ก็จะเห็นคุณหมอนั่งแบบนี้อยู่ในห้องนี้ พร้อมๆกับเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมจัดไฟเรียบร้อยเลยทีนี้ถ้าหากว่าคนเริ่มสนใจแล้วว่าอยากจะใช้บริการ
ใช่ค่ะ
e-mental health เนี่ยนะคะ จะไปดูได้ที่ไหนคะคุณหมอ
คือในส่วน e-mental health ตอนนี้เป็นของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ สามารถที่จะติดต่อไปในหมายเลข
ค่ะ
1719 ของโรงพยาบาลกรุงเทพได้เลยค่ะ ก็มีรายละเอียดขั้นตอนว่าจะต้องเลือกเข้ารับบริการอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีคุณพยาบาลติดต่อกลับไป เพื่อที่จะแนะนำขั้นตอนการใช้บริการค่ะ
แล้วก็พอเข้าไปรับคำปรึกษาปุ๊บเนี่ยก็จะพบกับคุณหมอผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันหลายๆท่านให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตจากศูนย์จิตรักษ์กรุงเทพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งในส่วนของจิตแพทย์นักจิตบำบัดที่ให้ปรึกษาในลักษณะนี้นะคะ ที่เป็นลักษณะการนั่งคุยกับในส่วนของกิจกรรมบำบัดนะคะ ก็จะมีทั้งดนตรีบำบัด
อืม
ศิลปะบำบัด มี cooking ด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่เรียนนะคะว่ามันจะไม่ใช่การทำกิจกรรมสนุกสนานเฮฮา มันจะเป็นเรื่องของการบำบัดฟื้นฟู มันจะไม่ใช่การบำบัดผู้ป่วยที่อาการรุนแรง แต่ว่าอย่างพวกเราที่คิดว่าสุขภาพจิตดี แต่ต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งเป็น mental health promotion prevention คือเราไม่อยากป่วย เราอยากมีสุขภาพจิตดี ก็สามารถเข้าไปใช้บริการเหล่านี้ได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณหมอก็เก่งเทคโนโลยีกันแล้วทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าใช้เครื่องมือเหล่านี้พร้อมกับมีการเตรียมอุปกรณ์รวมถึงไฟด้วยนะคะ <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นพี่เบิร์ดโชว์ให้ดู
โอ้โห จริง
ค่ะ
จริงๆไฟนี่ นำเสนอเลยนะคะ อันนี้เป็นไฟบ้านธรรมดานี่เอง
ค่ะก็คือ
<laughs> แต่ว่า
ดูแลทุกอย่าง
พอฉายไปนี่ริ้วรอยหายหมดเลยนะคะ <laughs> เราก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะคะ มันก็จะได้แบบว่าโอเคทำให้คนไข้เองก็รู้สึกสบายใจที่ได้เห็นหน้ากันค่ะ
เป็นความใส่ใจของคุณหมอนะคะ นอกจาก e-mental health ของโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วนะคะ ตอนนี้ทางกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีแอป Mental Health Check Up แอปพลิเคชันทดสอบประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นด้วยตนเองได้ฟรีค่ะ สามารถประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตด้วยตนเอง 6 รายการ ได้แก่ความเครียด ภาวะซึมเศร้า ภาวะสมองเสื่อม ดัชนีความสุข พลังสุขภาพจิต RQ และความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ ค่ะ ถ้าประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตแล้วมีระดับความเสี่ยงสูง ทางแอปก็จะแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะ หรือโทรหาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ค่ะ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ it24hrs.com ด้วยนะคะ เอาล่ะตอนนี้ถ้าเรารู้ตัวแล้วนะคะว่าเรากำลังมีความเครียดลองมาดูวิธีที่เราจะสามารถขจัดความเครียดด้วยตัวเราเองง่ายๆกันดีกว่าค่ะทีนี้ค่ะสมมุติว่าเราอยู่บ้านเรารู้ตัวแล้วว่าเรากำลังมีความเครียดมากๆจะมีวิธีแนะนำยังไงให้เราสามารถบำบัดหรือว่าขจัดความเครียดของเราได้ด้วยตัวเองง่ายๆบ้างคะ
ค่ะคือวิธีดูแลตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้ป่วยแล้วเครียดมากแล้วถึงจะลุกขึ้นมาทำนะคะการที่เราใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติสุขเนี่ยมันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเครียดหรือว่าไม่ให้เกิดความรุนแรงนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเราทำชีวิตให้เป็นปกติค่ะลุกขึ้นตื่นปั๊บเนี่ยอาบน้ำอาบท่านะคะผ้ชายก็โกนหนวดตัดผมเดี๋ยวนี้ก็ตัดผมกันเองที่บ้าน
อืมู อื ม ค่ะ
พยายามดำเนินชีวิตให้เป็นปกติอย่านอนแช่อยู่แต่บนเตียงอย่าดูแต่มือถืออย่างเดียวนะคะ
อืม
พยายาม keep active เราอาจจะไม่ใช่คนที่เคยลุกขึ้นมาทำกับข้าวหรือว่าปลูกต้นไม้เล่นดนตรีทำศิลปะตอนนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราทดลองดูลุกขึ้นทำเราไม่ได้จำเป็นต้องวาดรูปให้สวยที่สุดหรือว่าเล่นดนตรีให้เพราะสุดๆการทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเน้นคือความสม่ำเสมอ และทุกๆวินาทีที่เราได้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะมันทำให้ mind ของเราคือความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยมันได้พักได้หยุดแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ทำให้เรามีเรี่ยวแรงมากขึ้นที่จะไปต่อสู้กับสถานการณ์วันรุ่งขึ้นให้ดีขึ้น
อืม ท้ายนี้ค่ะให้คุณหมอเบิร์ททิ้งท้ายสักนิดนึงนะคะว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงทุกคนในช่วงที่อาจจะเจอวิกฤตโควิด -19 กันอยู่ตอนนี้ค่ะ
สิ่งสำคัญนะคะอยากให้กำลังใจทุกท่านว่าสถานการณ์นี้มันหนักจริงๆดังนั้นถ้าสมมติว่าเราต้องเผชิญกับความรู้สึกเสียหายสูญเสียหรืออาจจะทำให้สิ่งที่เราคาดหวังไว้มันไม่เป็นดังหวังเนี่ยอย่างน้อยขอให้ทุกท่านยอมรับมันก่อนยอมรับและก็มีความหวังว่าใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะคือถ้าเรายอมรับก่อนเนี่ยเราจะมีกำลังใจนะคะ
อืม
จากนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงวันที่สถานการณ์มันคลี่คลายเนี่ยดูแลตัวเองนิดนึงอย่าให้ติดเชื้ออย่าให้ป่วยนะคะที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ดูแลเฉพาะร่างกายต้องดูแลจิตใจด้วย
ตอนนี้พวกเราทุกคนเครียดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเครียดที่สุดแต่พวกเขาไม่เคยบอกเลยก็คือกลุ่มแพทย์พยาบาลค่ะ
สิ่งสำคัญที่อยากฝากทิ้งท้ายไว้เนี่ย แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยกลับกลายเป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับความช่วยเหลือเพราะว่า
อืม
โดยส่วนใหญ่ซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ค่ะมักจะมี concept ความคิดคือต้องช่วยประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
แต่หลายๆครั้งเนี่ยบุคลากรเหล่านี้ลืมที่จะดูแลตัวเองบางทีเขาก็ต้องการกำลังใจอย่างนี้เหมือนกันเราสามารถที่จะ
อืม
ไปเลี้ยงข้าวคุณหมอยังได้เลยนะคะมี
อืมค่ะ
ข้าวสารไปแจกคุณพยาบาลบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามองกันตรงๆเนี่ยเขาก็ถือได้ว่าเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันกับพวกเรานะคะแล้วบุคลากรเหล่านี้บางทีก็ ดูแลผู้ป่วยหามรุ่งหามค่ำกลับไปไม่มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่ตัวเองลูกตัวเองไม่ได้เจอกันมา3วันข้าวก็ไม่ได้ทานแล้วพวกนี้ก็มีคุณสมบัติในการอดข้าวเก่งมากทานอาหารไม่เป็นเวลานี่เป็นคุณสมบัติแพทย์ประจำตัวตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วตอนนี้ใช้เวลานิดนึงที่จะให้คนเหล่านี้ดูแลตัวเอง
อืม อืม อืม
แล้วก็แม้แต่สมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยกรมสุขภาพจิตก็มีบริการสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่สามารถที่จะเข้าไปรับบริการเยียวยาจิตใจช่วงนี้ทำไมทำงานดูแลคนไข้แล้วสภาพจิตใจไม่ดีเลยนอนไม่หลับเลยอันนี้เนี่ยภาครัฐเองก็มีช่องทางที่ให้บุคลากรเหล่านี้ได้ดูแลตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะดีเลยค่ะก็คือคุณหมอเองเนี่ยก็ต้องดูแลจิตใจของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงนี้ก็คืองานหนักแล้วก็อยู่ในภาวะที่กดดันมากๆเลยนะคะต้องขอบพระคุณคุณหมอเบิร์ตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมสำรวจตัวเองสำรวจคนรอบข้างเติมกำลังใจให้ตัวเองและเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะเอิ้นและทีมงาน Digital Thailand ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยและก็ทั่วโลกผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้และเราจะกลับมาฟื้นฟูกันใหม่อย่างมีพลังใจนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเถิดนะ